ซ้อน
เอาแนวมาใส่
ไปซ่อนอีกก่อน
เอาจะได้ เอาเร็วๆมันได้แล้วสอง สอนอีกแม่เอาแนวมาใส่
เอามา
ใส่ละตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไปใส่โอเค
ฮะ ผุ่นปอนเอาไปทางผุ่น
เอาแม่
เอามา ตัวใหญ่ปะ ได้หยัง
กุ้งสองตัว
เฮ้ยกู
ต้องจะเจที่ล่าง หามให้เพียเด้อ
เอาไป มึงน้อยๆนี่ได้หยังนี่
ว่าอะไรอย่างเลย
ไม่ได้หยังเลย
อืมแม่นิ้ง
สอนเข้าไป
แม่นิ้งแม่น้ำดื้อๆเลยต้องกินบ่ต้องเมื่อย
มีครับ มีมีพุ่นพุ่น มีในกระติกบักลาไปกินไป
บ่ บ่จับ บ่แม่น้ำดินบ่
น้ำเย็นนั่นละ สอดเข้าไปใต้ๆไหม บ่แม่นไปงัดขึ้นจั่งซั้นเดะ
ฮะ
สอดเข้าไปใต้ๆแล้วก็ซ้วนออกมาบ่แม่นสิไปงัดขึ้นจั่งซั้น
เอาไปมาขายให้เขาเจ้ากัน
ได้บ่
แต่เป็นผมไผนี่
หึ
ผมผู้ใดนี่
ผมก็มีบ่ พู้นไปทางพู้นดูพู้นทางต่อพู้น ทางต่อ พู้นไปใกล้ใกล้หม้องอีพ่อยอพู้นไป พู้นไป